ไหนยังเก็บค่าประกันภัย เก็บค่าจดทะเบียนภาษีรายปีอ่ะเก็บค่าพรบหรือที่ไหนยังเก็บค่าจัดไฟแนนซ์800 บาทอยู่อ่ะอย่าไปซื้อนะ มาซื้อกับผม ฟรีให้หมดเลยนะครับ วันออกรถมีแค่เงินดาวน์กับมัดจำป้ายแดง 5,000 บาท ได้คืน ไอตัวมัดจำป้ายแดง 5,000 บาทเนี่ย เซลล์ที่ไหนบอกว่า เก็บแล้วไม่คืนอย่าไปซื้อมาซื้อที่ผมมัดจำป้ายแดงต้องได้คืนทุกบาททุกสตางค์นะครับ รวมไปถึงเงินจองด้วยผมเคยเจอลูกค้าบอกว่าเซลล์ให้โอนเงินจองไปแล้ว เงินจองไม่ได้คืนนะ เงินจองไม่ได้คืน เอาจริงๆเงินจองคือเงินดาวน์ล่วงหน้า เวลาโอนจองไปแล้วเนี่ยต้องได้คืนในวันออกรถ Happy Birthday ครับ ผมเตรียมของขวัญไว้ให้ครับเจริญก้าวหน้าเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยปังๆเลยนะครับ สาธุนะครับ สวัสดีครับ อาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆครับกับ VELOZ X-URBAN ครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับมาจากฉะเชิงเทราครับ เห็นคลิปใน YouTube นะครับแล้วถูกใจคุยไลน์กันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตัดสินใจจองได้เลยนะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ VELOZ X-URBAN คันนี้มาก ๆ เลยนะ แล้วจะบอกว่าผมเคยเห็นแต่ X-URBAN ที่โชว์อยู่ในงานเดี๋ยวเป็นสีแดงนะ วันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินครับ สีเดียวกับรถของอาเหลียงเลยอาเหลียงก็ขับ Veloz อยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แต่งชุดแต่ง X-URBAN นะ เพราะว่าชุดแต่งมันแพงนะ ชุดแต่งคันนี้เปิดตัวด้วยราคา 30,000 กว่าบาทเลยนะ และแต่งได้เฉพาะ Veloz ตัวท็อปพรีเมียมเท่านั้นครับ พอดีเหลียงขับตัวสมาร์ทตัวเริ่มต้น ก็เลยแต่งชุดนี้ไม่ได้นะครับ แต่พอดีลูกค้าของผมเนี่ยท่านนี้มีตังค์ครับ ลูกค้ามีตังค์ครับ 30,000 กว่าไม่แคร์เลยขอแค่รถสวยขับไปแล้วมีคนมอง แล้วบอกเลยวันนี้แค่ขับมา จอดบนเนี้ยมีแต่คนมองจริงๆรู้สึกเขินแทนลูกค้าเลย คือรถมันเท่รถมันสวยมากนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยมัน 30,000 กว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าช่วงเดือนนี้นะ ช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะฮะชุดแต่งชุดนี้นะ 19,000อ่ะผมให้ 19,000เลยก็สามารถเป็นเจ้าของชุดแต่งชุดนี้ได้ทั้งชุดนะครับ ชุดแต่งชุดนี้จะมีสเกิร์ตหน้านะครับ จะมีชุดตกแต่งโป่งล้อ มีกาบข้างชิ้นที่ใหญ่กว่าเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตหลัง รวมไปถึงล้อแม็กลาย X Urban นะครับ และสติกเกอร์ ตัวอักษร X Urban ด้านท้ายรถเดี๋ยวพาไปชมแล้วกัน 19,000 บาท ได้เป็นเจ้าของชุดแต่ง X Urban ชุดนี้ได้เลยนะครับ ชุดแต่งชุดนี้นะครับถูกติดตั้งจากประเทศไทยนะครับ รถ Veloz เนี่ยขึ้นเรือมาจากอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มาติดตั้งชุดแต่ง X Urban ชุดนี้ที่ประเทศไทย บริษัท TCD Asia นะออกเสียงชื่อถูกหรือเปล่า TCD Asia นะครับรับประกันชุดแต่ง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับแต่เราไม่ต้องขับรถไปที่บริษัท TCD Asia นะขับเข้าศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับ Toyota เนี่ยเป็นผู้ดูแล One Stop Service ให้นะครับ แต่เอาจริงๆนะชุดแต่งชุดนี้ผมสำรวจแล้วนะครับ แข็งบางแล้วก็ทนทานน้ำหนักเบานะครับกระชับ ตามขอบต่างๆเนี่ยแนบสนิทไปกับตัวรถมากนี่คือข้อดีของชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะครับเอาจริงๆเนี่ยถึงจะบอกว่าติดตั้งโดยบริษัท TCD เนี่ยแต่ถูกควบคุมคุณภาพด้วย Toyota Motor เพราะฉะนั้นชุดแต่งชุดนี้เนี่ยคุณภาพโรงงานนะครับแข็งเบาทน อันนี้แน่นอนลองดูนะครับรับประกัน3 ปีหรือ 100,000 กิโลนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสามารถเข้าเช็คเข้าดูแลได้ทั่วประเทศไทยที่ศูนย์โตโยต้าได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากชิ้นแรกก่อนเลยนะนี่ชิ้นแรกด้านหน้าเข้ามาเห็นเลยนะเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับแล้วชุดสเกิร์ตหน้าเนี่ยสวยมากเลยอ่ะเห็นไหม ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนชุดแต่งที่ไหนนะครับขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป แล้วชิ้นงานของ โตโยต้าจากโรงงานจาก TCD เนี่ยผมบอกเลยแข็งเบาทนแล้วบางด้วยเห็นไหมคุณดูขอบยางนะ บางเชียบเห็นไหมบางเชียบนี่ มันบางจริงๆแล้วมันแนบสนิทไปกับตัวรถนะครับ พอมันแนบสนิทอย่างเงี้ยมันก็สวยหลุดยากนะครับน้ำเข้าได้ไม่เยอะนะครับมันก็ติดนาน เห็นไหมน้ำเข้าได้ยากมันก็ติดนานติดทนนะครับ แล้วแดดเลียนะครับมันก็ซีดช้ามีหินกระแทกกระเด็นใส่มันก็ทนกว่า สังเกตดูนะนี่ดูชิ้นงานดูสีนะเห็นความคมของสีไหม มันจะแตกต่างจากชิ้นงานที่ไม่ได้มาจากโรงงานชิ้นงานข้างนอกเยอะเลยอันนี้เวลาเห็นงานที่มาจากโรงงานเนี่ย ขอบสีมันจะคมมากเห็นไหม มันจะคมเป๊ะแบบสวยอ่ะ มาดูใกล้ๆก็สวยเห็นไหม นี่คือชิ้นงานที่มาจากโรงงาน X Urban นะครับชิ้นต่อไปคือล้อแม็ก นี่ล้อแม็ก ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าใช้ยางวงเดิมที่มากับรถเป็นขอบ 17 มันถึงใส่กับตัวสมาร์ทไม่ได้ต้องใส่กับเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับเพราะพรีเมียมเนี่ยล้อเดิมเป็นขอบ 17 เราก็สลับล้อแม็ก X Urban เนี่ยลงได้เลยใช้ยางเดิมนะครับ เห็นไหม เนี่ยได้ดุมล้อ X มาด้วยสวยๆเลยยางเดิมสเปค 205 50 R17 ลงได้เลยนะครับ สวยๆเลย แล้วมาพร้อมตกแต่งโป่งล้อชิ้นนี้เห็นไหมเนี่ย รุ่นพรีเมียมสมาร์ทเขาไม่มี X Urban เขามีมาให้เลยแบบนี้ สวยๆเลยตกแต่งโป่งล้อเอาไว้กันกระแทกก็ได้เวลากระแทกถูกตัวถังรถเนี่ย ไม่ต้องทำสี ก็เอาชิ้นนี้ถอดแล้วก็ไปซ่อมจบง่ายๆซ่อมได้หรือเปล่าค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆคือไม่ต้องทำสีรถตัวนี้นะครับ แต่บอกก่อนนะว่าชิ้นงาน X Urban เนี่ย เอาจริงๆปกติ ต้องสั่งทั้งชุดสั่งแยกไม่ได้นะครับ ทีนี้พอมันเกิดปัญหาชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ย วิธีการคือให้เข้าไปติดต่อที่แผนกอะไหล่ของโตโยต้าขอสั่งแค่ชิ้นเดียวเนี่ยนะครับมันน่าจะสั่งได้ตามระบบการทำงานของโตโยต้าน่าจะสั่งได้เพราะว่าหลังจากออกรถไปแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบ้างมันเรื่องปกตินะครับแผนกอะไหล่เขาต้องทำหน้าที่เขาคือสั่งอะไหล่บางชิ้นมาเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลกาบข้างของ X Urban เนี่ยชิ้นมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเกรดพรีเมียมทั่วๆไปเห็นไหมชิ้นมันใหญ่มากพอชิ้นมันใหญ่เนี่ยมันก็ดูแบบ ดูเป็น crossover เล็กๆใช่ไหม ดูเป็น crossover หน่อยๆใช่ไหมพอมันชิ้นใหญ่ก็สวยดีแล้วกันกระแทกได้ด้วยนะครับ ไปต่อชิ้นไหนต่อ ชิ้นหลังชิ้นหลัง นี่ชิ้นหลัง เห็นไหมโป่งล้อคู่หน้านะครับลากยาวมาด้วยกาบข้างแล้วลากมาโป่งล้อคู่หลัง แล้วต่อเนื่องมาที่สเกิร์ตหลังเห็นไหม มันเป็นอะไรที่แบบต่อเนื่องกันอ่ะเป็นชุดแต่งที่ต่อเนื่องกันมา ยาวๆเลยเห็นไหม เป็นลายเส้นสวยงามนะครับ สวยๆสเกิร์ตหลังเนี่ยออกแนวสไตล์ crossover นะ รับกับสเกิร์ตหน้านะครับ จริงๆชุดแต่ง X Urban เนี่ยคอนเซปต์เขาคือเป็นสไตล์แบบ crossover นะครับ ชุดแต่งเขาก็เลยออกมาแนวนี้ สไตล์แบบ ลูกค้าที่ออกแคมป์อะชอบลูกค้าที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆอะชอบนะครับแนวเนี้ย crossover นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังยังอยู่นะเห็นไหม ชุดแต่งเนี่ยไม่ได้บังเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเขาจะเว้นเซ็นเซอร์ถอยหลังไว้ สวย แล้วก็ช่องเปิด ด้านหลังเนี่ยตะขอลากจูงก็ยังเปิดได้อยู่นะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือ โลโก้ X Urban ตัวนี้นะครับ เห็นแบบนี้เนี่ยคือสัญลักษณ์ของ X Urban เขาเลยนะ ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ X Urban แล้วใช่ไหมขาดสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไม่ได้ในชุดแต่ง X Urban มีสติ๊กเกอร์ตัวนี้มาให้เลยติดจากโรงงานมาเลยไม่ต้องมาติดเองเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวเบี้ยว ติดตรงๆมาจากโรงงานสวยๆเลยแบบนี้เห็นไหม นี่คือ X Urban ของจริงจากโรงงานนะครับ สำหรับตัวรถที่เป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยจุดเด่นของเกรดพรีเมียมนะครับ ก็จะมีเรื่องของสปอยเลอร์หลังตัวนี้เห็นไหมสปอยเลอร์หลังตัวนี้เนี่ยมันติดเพิ่มขึ้นมานี่มีรอยติดทับเห็นไหม เป็นจุดเด่นของเกรดพรีเมียมรุ่นท็อปนะครับ แล้วก็พวกกล้องรอบคันเนี่ยที่กระจกมองข้างจะมีกล้องรอบคันตัวนี้เห็นไหม กล้องรอบคัน เนี่ยมีกล้องมองรอบคันด้านข้างสองฝั่งด้านท้ายก็เป็นกล้องมองถอยหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ย จะมีกล้องหน้าตัวนี้ รวมเป็นกล้องรอบคัน4ตัวสามารถมองภาพรอบคันได้นะครับนี่คือจุดเด่นของเกรดท็อป พรีเมียมนั่นเองซึ่งชุดแต่ง X-URBAN เนี่ยใส่ได้กับเกรดท็อปพรีเมียมเท่านั้นด้วยนะครับ จุดเด่นของ Veloz Premium ตัวท็อปมีอีก2รายการด้านในนะครับก็คือ มีกล้อง มองเลนด้านหน้านะครับกล้องมองเลนตัวนี้ใช้สำหรับระบบ Lane Departure Alert นะครับรักษารถให้อยู่ในเลนและใช้จับภาพด้านหน้ารถเพื่อหยุดรถอัตโนมัติได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยก่อนการชน รถ Veloz รุ่นท็อปพรีเมียมเนี่ยสามารถเบรกอัตโนมัติได้นะครับ รวมไปถึงเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็นเครื่องเสียงที่มีขนาดจอใหญ่กว่าเกรด Smart ด้วยนะครับและหน้าจอเครื่องเสียงตัวนี้จะมีเรื่องของข้อมูลรถยนต์เข้ามาด้วยอีกหนึ่งเมนูนะครับในเกรด Smart เนี่ยจะไม่มีเมนูข้อมูลรถยนต์ตัวนี้ให้นะครับและหน้าจอจะเล็กกว่านี้ประมาณ1นิ้ว ที่พวงมาลัยสังเกตได้จุดหนึ่งก็คือ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มที่ใช้ปรับฟังก์ชันกล้องมองรอบคันนะครับสามารถปรับวิวมุมมองได้ ประมาณ3มุมมองผ่านหน้าจอเครื่องเสียงตัวนี้นะครับที่พวงมาลัยเนี่ยจะมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยที่ สังเกตได้ว่าพวงมาลัยตัวไหนเป็นของตัว Smart พวงมาลัยตัวไหนเป็นของเกรดพรีเมียมนะครับมีปุ่มที่ต่างกันปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ เพราะเกรด Smart เนี่ยเอาจริงๆก็ให้ฟังก์ชันมาหลายตัวเกือบครบนะ อย่างหน้าปัด ก็เป็นดิจิตอลแล้วเหมือนกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเกรด Smart ฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนี่ยมาแบบนี้เลยเกือบครบแล้วต่างแค่ ปุ่มวิว ตัวนี้ตัวเดียวเอง Push Start Smart Entry Air Auto ก็มาแล้วเนี่ยเห็นไหม Air Auto ปุ่ม Start ก็มาแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มาหมดแล้วเนี่ยแท่นชาร์จไร้สายก็มาแล้วนะครับหรือจะเป็น Smart Entry นะครับเข้ามาในรถได้โดยใช้กุญแจก้อนๆแบบนี้ นะครับ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัว ไม่มีกุญแจบิดแล้วนะ ไฮเทคไฮโซโบใหญ่แบบนี้เลย ดูรถแล้วก็เดี๋ยวเข้าโปรโมชั่นกันเลยแล้วกันนะโปรโมชั่น Veloz ตอนนี้ดีมากเลยนะครับ ดาวน์ 25% นะครับผ่อนดอกเบี้ยศูนย์นาน 5 ปีเต็มนะโอ้โหเป็นรถยนต์รุ่นเดียวของ Toyota นะครับที่ให้ดอกเบี้ยศูนย์นาน 5 ปีก็คือ 60 งวดนั่นเองจัดมาเลยนะครับด่วนๆเลยโปรโมชั่นตัวนี้จัดแค่ไม่กี่เดือนเองนะครับเดือนที่แล้วจัดเดือนนี้จัดเดือนต่อไปไม่รู้จัดหรือเปล่านะครับก็รีบทักกันเข้ามาแล้วกัน กรกฎามีต่อนะย้ำนะครับเดือนนี้เดือนมิถุนายนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยกรกฎามีต่อแต่สิงหาไม่รู้มีต่อหรือเปล่านะครับรีบจองเข้ามาเพื่อเอาโปรโมชั่นตัวนี้ก่อนแล้วไอ้ดอกเบี้ยศูนย์นาน5ปีเนี่ยผมบอกเลยนะว่าแถมประกันภัยชั้น1ให้ด้วยนะครับค่าจดทะเบียนฟรีค่าพรบฟรีค่าจัดไฟแนนซ์800ฟรีนะครับที่ไหนยังเก็บค่าประกันภัยเก็บค่าจดทะเบียนภาษีรายปีอ่ะเก็บค่าพรบหรือที่ไหนยังเก็บค่าจัดไฟแนนซ์800 บาทอยู่อ่ะอย่าไปซื้อนะมาซื้อกับผมฟรีให้หมดเลยนะครับวันออกรถมีแค่เงินดาวกับมัดจำป้ายแดง 5,000 บาทได้คืนไอตัวมัดจำป้ายแดง 5,000 บาทเนี่ย เซลล์ที่ไหนบอกว่า เก็บแล้วไม่คืนอย่าไปซื้อมาซื้อที่ผมมัดจำป้ายแดงต้องได้คืนทุกบาททุกสตางค์นะครับรวมไปถึงเงินจองด้วยผมเคยเจอลูกค้าบอกว่าเซลล์ให้โอนเงินจองไปแล้วเงินจองไม่ได้คืนนะเงินจองไม่ได้คืนเอาจริงๆเงินจองคือเงินดาวล่วงหน้าเวลาโอนจองไปแล้วเนี่ยต้องได้คืนในวันออกรถนะครับเอามาหักที่เงินดาวได้เลยอันนี้ย้ำนะสำคัญมากนะครับโปรโมชั่นดีมากแล้วที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะครับมีติดตั้งอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานด้วยนะ จะเป็นถาดท้ายรถกันสาดข้างติดฟิล์มให้มีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับรวมไปถึงกล้องท้ายรถให้ด้วยนะโปรโมชั่นดีมาก แล้วถ้า FC ท่านไหนนะครับบอกว่าดาว 25% มันสูงไปมันเยอะไปผมมีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 0% ด้วยนะ 0% ก็ดาวได้นะครับแล้วถ้าเกิดไม่อยากใช้คนค้ำก็ทำได้นะพนักงานบริษัทอายุงาน1 ปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะฮะจัดมาเลยดาว 0% ไม่ต้องค้ำ หรือถ้าใครไม่ใช่พนักงานบริษัทนะครับมีรถคันเก่าไหมล่ะถ้ามีรถคันเก่านะครับผ่อนอยู่เกิน2 ปีเอาสำเนาทะเบียนรถมาแนบได้เลยนะครับเอาแค่สำเนาทะเบียนรถนะมาแนบเรื่องดาว 0% ไม่ต้องค้ำได้นะครับอันนี้คือเงื่อนไขไฟแนนซ์เบื้องต้นในการดาว 0% ไม่ต้องค้ำนะครับเกณฑ์ไฟแนนซ์หลักๆมีอยู่4ข้อแค่นั้นนะครับในการจัดสัญญาไฟแนนซ์ไม่ว่าจะดาวเท่าไหร่ก็ตามนะจะดาว25ดาว10ดาว0ต้องผ่านเกณฑ์ไฟแนนซ์4ข้อนี้ให้ได้เอาสั้นๆก่อนนะสั้นๆนะถ้าละเอียดกว่านี้โทรเข้ามาติดต่อแล้วกัน085 833 3541หรือว่าติดต่อผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปลิงก์เฟซบุ๊กใต้คลิปก็ติดต่อได้นะครับ สั้นๆคือ4ข้อข้อแรกคืออย่าติดแบล็คลิสต์นะครับข้อที่2คือรายได้หักภาระแล้วเป็น2เท่าของค่างวดนะครับข้อ3คือเดิน statement ให้สอดคล้องกับรายได้ที่แจ้งไฟแนนซ์ ข้อสุดท้ายข้อ4คือจัดไฟแนนซ์กับที่เหลียงที่แรกมาหาผมเป็นที่แรกเพราะว่าอะไรถ้าคุณจัดไฟแนนซ์ที่อื่นมาแล้ว reject มาไม่ผ่านมาไม่อนุมัติมันติดแท็กซิ่งจัดไฟแนนซ์รอบถัดมาเนี่ยจัดไฟแนนซ์ยากมากนะครับ แล้วอย่ามาทักนะว่าเวลอสเนี่ยรถอินโด รถอินโดแล้วไงครับถามจริงๆรถอินโดแล้วไงนะครับผมก็ใช้รถเวลอสอยู่นะครับรถอินโดแล้วยังไงนะครับทำไมประเทศไทยต้องนำเข้ารถเวลอส รถ7ที่นั่งนะครับหรือว่าอินโนวานะครับ จากอินโดนีเซีย ไม่ใช่โตโยต้าที่เดียวนะ ยี่ห้ออื่นก็เหมือนกันมีอะไรอ่ะโอ้ยโมบิลิโอ Xpander ของ Mitsu ใช่ไหม Mobilio ของ Honda BRV ของ Honda รถทุกยี่ห้อในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็น7ที่นั่งเนี่ยส่วนใหญ่เอาเข้าจากอินโดหมดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอินโดเขาทำรถ7ที่นั่งเก่งกว่าไทย ราคาดีกว่าไทยนะครับ ที่อินโดนีเซียเนี่ยในประเทศเขาเนี่ย 70% ใช้รถยนต์7ที่นั่งมันเป็นวัฒนธรรมเขานะครับเหมือนกับเมืองไทยอ่ะเมืองไทย 50% เนี่ยใช้รถยนต์กระบะ ถูกต้องไหม ถ้าจะเอารถกระบะ ต้องนำเข้าจากประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยส่งรีโวทั่วโลกนะส่งออกทั่วโลก เหมือนกันเนี่ยที่เราสั่งอินโดเนี่ยเพราะว่าเขาผลิตรถ7ที่นั่งเก่งกว่าเรานะฮะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมต้องนำเข้ารถอินโดติดต่อเหลียงผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผ่านลิงก์ Facebook ใต้คลิปได้เลยนะครับและจะนำของดีมาฝากในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ